สวัสดีครับ พบกับ Newslism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชา ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้เบาลงแต่อย่างใดนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการตอบโต้กันด้วยการปิดด่านนี้ก็คืออาจจะทำให้ทั้งสองฝั่งมีความเสียหาย เราก็เอาสินค้าไปขายไม่ได้ เขาก็เอาสินค้ามาขายไม่ได้ แต่ถ้าพูดถึง จี ดี พี หรืออะไรต่างๆเนี่ยถ้าเป็นสัดส่วนหรือเปอร์เซ็นต์ทางฝั่งนู้นก็จะมีความเสียหายมากกว่า แล้วเขาก็ยังพึ่งพาพวกสินค้าหรือว่าอะไรของเราหลายอย่าง โดยเฉพาะไฟฟ้าหรือว่าพวกสินค้าอะไรประมาณนี้โอเคเขาอาจจะบอกว่าเขาเนี่ยสามารถเอาสินค้าจากที่อื่นมาขายได้ แต่ว่าราคาก็อาจจะไม่เหมือนเดิมนะครับ แล้วช่วงนี้เหมือนข้าวของจะแพงด้วย เพราะว่า ทางฮุนมาเน็ตมีการออกมาเตือนนะครับว่าอย่าโกงราคา รวมไปถึงไฟที่ตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าเขาได้ตัดในบางจุดแล้ว แต่ปรากฏว่าเป็นการตัดไฟทิพย์นะครับ ก็คือรวมแล้วจากหลายๆจุดเนี่ยเขาตัดไปสามจุด แต่มันก็มีผลอย่างชัดเจนนะครับ เพราะว่าไฟฟ้าบ้านเขาก็ติดติดดับๆ เพราะว่าเขาใช้จากทางฝั่งเวียดนามโดยรวมแล้วเขาก็มีปัญหา แต่ไม่น่าเชื่อนะครับ เขาบอกว่าการที่เขาไม่ได้พึ่งอะไรจากไทยเนี่ยเป็นเรื่องดี แล้วอาจจะทำให้เขาเนี่ยพัฒนาขึ้นหรือว่าเจริญขึ้นด้วยซ้ำแหมก็แล้วแต่เลยนะครับ เพราะว่าอย่างที่เห็นว่าคนในกัมพูชาเนี่ยทะลักมาทำงานในไทยเยอะมาก ถ้าทำงานอยู่ในบ้านตัวเองก็ดี ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราดูจากพฤติกรรมของคนกัมพูชาเองเลยนะครับ การที่เขาข้ามฝั่งมาทำงานเรื่อยๆเนี่ยนั่นหมายความว่าอยู่ที่นู่นเขาลำบากนะครับ ต้องย้ายมาทำงานที่นี่ มาทำงานที่ไทยแล้วก็ไม่อยากกลับด้วย แต่บางคนเขาอาจจะเลือกกลับอันนี้ก็เรื่องของเขา ซึ่งเราดูภาพนี้กันนะครับ ซึ่งก็เป็นภาพที่มีการแชร์กันในโลกออนไลน์ที่ว่าคนกัมพูชาเนี่ยเขา ข้ามมาทำฝั่งทำงานฝั่งไทยไม่ทัน เพราะว่าด่านปิดไม่แจ้งล่วงหน้าเราก็ไม่ทราบว่าด่านใครปิด อันนี้น่าจะเป็นด่านของทางกัมพูชานะครับ คือก็ปิดทั้งสองฝั่งแหละ แต่ก็มีการของเราเนี่ยมีเปิดในบางช่วง แต่ของเขาเนี่ยอาจจะปิดเลย ปิดแล้วไม่ไม่อะไรเลย เพราะว่าเขาจะโชว์ว่าเขาเหนือกว่า เขาก็ตอบโต้เราแบบแรงๆ แล้วก็คนที่เดือดร้อนก็คือคนกัมพูชาด้วย คนไทยด้วย อย่างที่ผมบอกนะครับว่าที่เดือดร้อนหนักกว่าก็คือคนกัมพูชานี่แหละที่ข้ามมาทำงานไม่ได้ ถึงกับร้องไห้เลยทีเดียว เพราะว่าด่านเนี่ย ไม่แจ้งไม่แจ้งก่อน ไม่แจ้งล่วงหน้าไว้ประมาณนี้เราก็ไม่ทราบนะครับว่าเรื่องนี้เกิดวันไหนแต่ว่าก็มีการเอามาแชร์กันย้อนหลัง ซึ่งเขาเนี่ย เนี่ยนะครับทั้งผู้หญิงที่เห็นหน้าเลย แล้วก็ผู้หญิงที่อยู่ด้านหลังเนี่ยโอ้โหร้องไห้เสียใจเลย เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยค่าจ้างหรืออะไรของเราดีกว่าอยู่แล้วนะครับแล้วก็เราก็ไม่ได้เดือดร้อน สมมุติว่าไม่มีคนกัมพูชาทำเราก็จ้างแรงงานชาติอื่นก็ได้ ใครแรงงานชาติไหนหัวหมอหรือว่าทำอะไรเงี้ยทำมาแบบมาแบบผิดกฎหมายหรือมาเบียดเบียนคนไทยมาก่อเรื่องแล้วก็แค่ผลักดันกลับ แล้วก็เอาแรงงานกลับมาใหม่ ก็คือแต่ละประเทศเนี่ยเขามีประชากรเยอะอยู่แล้วล่ะ ใครอยากมาทำเราก็ลองคัดดีๆหน่อย เผื่อที่จะได้ดีๆ ใครไม่ดีก็ออกไปเท่านั้นเอง ส่วนทางฝั่งเขาเนี่ยจะเห็นหรือเปล่าว่าประชาชนเขาเดือดร้อนอันนี้ก็แล้วแต่นะครับจริงๆถ้าเกิดว่าลองนึกเล่นๆเนี่ยคิดแบบสามัญสำนึกเลยประเทศที่ลักษณะแบบกัมพูชาแต่ว่าผู้นำรวยแบบรวยมากๆเลยนะครับมีทรัพย์สินเยอะมากๆยิ่งกว่านักการเมืองไทยอีกมันน่าจะมีอะไรแปลกๆแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าได้ติดตามอะไรกันหรือเปล่าคือเฉพาะเงินเดือนของนายกรัฐมนตรีเนี่ยโดยเฉพาะจากประเทศกัมพูชาก็คงไม่ได้เยอะอะไรมากแต่ดูบ้านของนายฮุนเซนนะครับระดับคฤหาสน์เลยไม่รู้ว่าไปเอาเงินมาจากไหนนักหนา ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ